ครับคณะเดินทางของทาง จังหวัด Rayong เนาะจังหวัด Rayong เกิดการ โดยใช้รถของอบจ.Rayong ขนนะครับอุปกรณ์หรือว่า เครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือ ครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้เนาะเราก็มากัน เราจะนำของไปส่งนะครับแต่ว่าวันนี้แวะซื้อ กับข้าวกับปลาก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเนาะ เราก็ยังมีเรือติดรถมาเนาะ เผื่อสถานการณ์พลิกแพลง เกิดฝนตกหนักคืนนี้น้ำท่วมอีกเราจะได้ช่วยเขาได้ทันเนาะ สถานการณ์คือตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเนาะน้ำแห้งแล้วนะครับผม แต่เราก็จะนำของจาก ชาวจังหวัด Rayong นะครับส่งให้ถึงผู้ประสบภัยเนาะ ภัยจากน้ำท่วม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้เนาะ ก็จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่เนาะ ครับเรากำลัง พักซื้อเสบียงก่อนเนาะเสบียงก่อนเพราะว่าคืนนี้เราไปอยู่ไม่รู้ว่า จะมีกับข้าวให้เรากินไหมเราก็ต้องซื้อกับข้าวไว้ก่อนอย่างน้อยถ้าเรามีกับข้าวเรามีอาหารก็ยัง ได้ กินแล้วก็ได้แจกจ่ายให้พี่น้อง ผู้ประสบภัยได้อีกเนาะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเราเดินทางมาถึงนี้แล้วครับตรงตลาด แถวสีชนเนาะสีชนครับหนึ่งทางเข้าวัดไอ้ไข่นะครับผม นครศรีธรรมราช ผม ตามโมโนโม Rayong ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะวันนี้เรา นำของไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับก็มาถึง จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ที่โดนหนักสุดเนาะ ตอนนี้เราก็ เตรียมจะเคลื่อนขบวนเนาะซื้อของส่งก่อนแล้วก็เคลื่อนขบวนเดินทางไปนะครับผม นี้เราก็ยังมีเรือ มาด้วยหนึ่งลำครับถ้าสถานการณ์น้ำ ยังแย่ลงไม่ดีขึ้นเราก็เอาเรือนี้เข้าช่วยหรือว่าแจกน้ำแจกข้าวแจกปลาผู้ประสบภัยได้อีก ทีนี้ทาง Rayong ก็จะมาตั้งโรงครัวกันที่ บ้านก่ำอำเภอก่ำของ หาดใหญ่เนาะครับผมของอำเภอหาดใหญ่นะครับ ตรงสหกรณ์ก่ำนะครับบ้านก่ำนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราจะมีโรงครัวมาจาก Rayong สมทบนะครับ หรือว่าแจกข้าวแจกของแล้วก็แจก อาหารเป็นข้าวกล่องนะครับแล้วก็มีน้ำดื่มต่างๆที่เรา ขนมาจาก Rayong เนาะทุกกำลังใจจาก Rayong ส่งมอบให้ผู้ประสบภัยครับ